สวัสดีจ้ะทุกคนอร่อยแบบง่ายๆวันนี้ขอเสนอเมนูมักกะโรนีกุ้งจ้ะ ที่จะต้องใช้นะที่น้าใช้ก็มี หอมใหญ่หั่นเต๋าจ้ะ แครอทหั่นเต๋า กุ้งสดมะเขือเทศหั่น ซาก ผักชีนะเหลืออยู่ต้นเดียวถ้าใครมีก็ใส่ไปเพิ่มนะมันจะได้เป็นสีสันที่น่ากินจ้ะ ขาดไม่ได้เลยก็คือเส้นมักกะโรนีที่ต้มไว้แล้วนะ ไข่ไก่ เครื่องปรุงก็มีซอสพริกซอสมะเขือเทศ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวพริกไทยแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย ถ้าบ้านใครที่มีเด็กก็ไม่ต้องใส่ ซอสพริกนะเพราะว่ามันจะเผ็ดจนเกินไปแล้วก็หอมใหญ่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าเผ็ดจ้ะ ก็เดี๋ยว เราไปผัดกันเลย อ่ะน้าก็ได้เอาน้ำมันใส่ลงไปในกระทะแล้วนะเดี๋ยวเราเอา หอมใหญ่กับ แครอทลงไปผัดก่อนจ้ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สุกช้านะ อ่ะพอเราผัดหอมใหญ่จนออกเป็น ใสๆหน่อยๆเห็นไหมก็ใส่กุ้งเลย แล้วก็ใส่เส้นมักกะโรนีเลยด้วย เพราะถ้าผัดกุ้งไปจนสุก แล้วค่อยใส่เส้นอ่ะกุ้งมัน พอกุ้งมันสุกมากจนเกินไปมันก็จะแข็งนะ กุ้งมันจะแข็งอ่ะ เสร็จแล้วเราใส่เครื่องปรุงเลยจ้ะใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่ซอสพริก อยากได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ชอบจ้ะ ซอสมะเขือเทศ ซีอิ๊วขาว รูมันใหญ่ต้องใช้นี่ตวง อีกหน่อย น้ำมันหอย แล้วน้าก็ใส่พริกไทยเลยด้วย เสร็จแล้วเราคลุกมันจ้ะ อ่ะน้าผัดจนกุ้งนะใกล้สุกแล้วนะเห็นไหม ก็จะประมาณอย่างนี้เดี๋ยวน้าใส่ไข่แล้วจ้ะ แหวกช่องให้ ไข่มันลงก่อนนะ แล้วเราก็ตีไข่ให้แตก เลย นี่เลย แล้วก็เร่งไฟจ้ะแล้วก็ตั้งให้มันอยู่งั้นแหละ เอาจ้ะแล้วนะก็ได้รสชาติตามที่น้าต้องการแล้วนะ ไข่ก็ออกไหม้ๆหน่อยๆ ก็คือให้มันไหม้แหละมันจะได้มีกลิ่นหอม แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบให้มันมีกลิ่นของความไหม้บ้างอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องรอให้มันไหม้มากนะ แล้วเราก็มาใส่ มะเขือเทศกันเลย ก็ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตักใส่จานเลยจ้ะ เห็นไหมว่าสีสันมันจะไม่ค่อยน่ากินสักเท่าไหร่เวลาที่เราไม่มีต้นหอมน่ะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเขียวๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้นหอมซากต้นหอมที่น้ามีเดี๋ยวน้าจะมาใส่ตรงหน้าจานจ้ะ อ่ะเราก็ปิดไฟเลย แล้วเราก็มาตักใส่จานกันเลยจ้ะ ถ้าใครที่ใช้เนื้อสัตว์อย่างอื่นที่ไม่ใช่กุ้งหรือว่าปลาหมึกอะไรพวกนี้นะ ก็เอาเนื้อสัตว์อันนั้นอะ ลงไปผัดก่อนก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่สุก ถ้าเป็นพวกกุ้งอะไรพวกนี้มันจะสุกง่ายไง เราก็ลงไปผัดทีหลังได้ อ่ะ น้าก็ไม่มีอะไรเขียวๆเยอะก็มีอยู่แค่นี้ และนี่ก็เป็นหน้าตา มักกะโรนี ผัดมักกะโรนีกุ้งสดที่เสร็จแล้วนะจ๊ะ ไปลองทำกันดูจ้ะไม่ยากเลย สวัสดีจ้า